ฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นัดชิงชนะเลิศสเปอร์สพบแมนยูคุณผู้ชมครับ ใครที่เคยบอกเอาไว้ว่าสเปอร์สเป็นทีมที่เล่นเกียร์ถอยหลังไม่เป็นเล่นเกมรับไม่ได้เห็นทีจะไม่ใช่ละครับว่าว่ามันนี่มันเป็นแมตช์นัดชิง รูปแบบจะเป็นจะต้องเปลี่ยนไป โดยครึ่งแรกเนี่ยสเปอร์ก็ยังเป็นสเปอร์สครับคือพวกเขาเนี่ยทำเกมบุกอย่างหนักกระหน่ำบุกแมนยูยับเลย แต่พอได้ประตูนำแล้วก็เข้าสู่ช่วงครึ่งหลัง พวกเขาก็มาเล่นบอลแบบว่าเอาสกอร์แทน เรียกได้ว่าแบบหล่อได้ถ้วยเออ คือต้องเท้าความก่อนหน้านี้นิดนึงครับ คือก่อนเกมแมตช์นี้จะเตะเนี่ย ผมก็เดาเอาแบบดาดๆครับว่าสกอร์ของนัดชิงจากหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ย ผมพบว่ามันไม่ได้ยิงกันเยอะ และผมก็คิดว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สูสี คือต่างคนต่างกลัว แล้วก็คงเล่นออกมาแบบอึดอัดเล่นแบบ safe safe กลัวพลาด แล้วก็คงจะเป็นเกมที่น่าเบื่อ แต่ก็ผิดถนัดครับคุณผู้ชม เพราะว่าสเปอร์สมาดีมาก พวกเขาใช้เกมบีบสูง pressing รุนแรงทำให้เกมนัดชิงเนี่ยเป็นเกมที่มันมาก อันนี้ต้องยอมใจพวกเขาเลยว่าไม่ทิ้งลายเซ็นตัวเอง ประกอบกับฝั่งแมนยูอัมโมริม ได้ใช้คาเซมิโร่กับบรูโน่เฟอร์นันส์มายืนคู่กันตรงกลาง ปรากฏว่าความโดดเด่นในการออกบอลของบรูโน่กลับไม่ค่อยมาเท่าไหร่ฮะทั้งทั้งที่รอยคีนนะกล่าวสรรเสริญบรูโน่ว่าเขาจะเป็นผู้เล่น key สำคัญของแมตช์นี้เลยทว่าสิ่งนั้นก็ไม่เกิดขึ้นครับ กลายเป็นโดนแดนกลางของสเปอร์ที่มีพวกบิสซูมาเบนทันกัวหรือปาฟซาอะไรพวกนั้นขย่ำไว้ได้หมด ตัดบอลได้อย่างเร็วแล้วก็ทำเกมเร็วเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายได้แทบจะตลอดเวลา มิหนำซ้ำครับแผนของแมนยูที่ตั้งใจจะเล่นเกมรุกทางริมเส้นน่ะส่งทั้งเมสันเมาส์ที่ต้องเล่นร่วมกับดอกู ส่งอามัดเดียโรอันนี้ก็ต้องเล่นกับมาซาลุย ลุคชอต้องเติม เลนนี่โยโรก็ต้องช่วย คือตั้งใจมาจะเล่นด้านข้างเลย แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้ที่เตรียมไว้ด้านข้างอะกลับต้องเล่นเกมรับแทน ในครึ่งแรกมันก็เลยเป็นฝั่งของสเปอร์ที่ฉายอยู่ข้างเดียวเลย มีแค่อามัดของแมนยูเท่านั้นที่พอจะตัดเข้ามายิงหรือสร้างความวิตกกังวลได้บ้างนิดหน่อย แต่น้อยแค่ไหนผมว่าก็ยังดีกว่าฮอยลุนอ่ะ เออ จุดสังเกตหนึ่งนะคุณผู้ชม ผมว่าบอลของอโมริมอ่ะถ้ามีอามัดอ่ะจะมีความน่ากลัว แต่เกมนี้พี่แกดันได้ลงเป็นตัวจริงไง ของดีเลยหมดเร็ว ถ้าเกิดส่งอามัดเป็นสำรองเนี่ยก็อาจจะมีแบบ Impact อะไรบางอย่างได้ เพราะในยุคสมัยของอโมริมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฝั่งกันนาโชที่เคยเล่นโดดเด่นในยุคของเทนฮากอ่ะกลับเล่นไม่ดี เหมือนมันเป็นโค้ชใครโค้ชมันเด็กใครเด็กมันอ่ะแม่งทำให้เล่นดีพร้อมกันสองคนไม่ได้อ่ะเออมันก็แปลกเหมือนกัน จนสุดท้ายท้ายสุดครับ หลังจากมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแผน แมนยูก็ได้ทำเกมรุกที่มากขึ้นและขยโยกใส่ฝั่งสเปอร์บ้าง แต่ผมกลับมองว่ามันเป็นฝั่งสเปอร์เองมากกว่าที่ต้องการจะเล่นแบบเน้นเกมรับและรักษาสกอร์ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เอาไว้ ภาพที่ออกมาก็เลยเหมือนแมนยูเล่นดีดีขึงใส่บอมใส่แต่ก็ไปจบที่จังหวะสุดท้ายอีกนั่นแหละครับ คือปัญหาการจบสกอร์ของศูนย์หน้า บทสรุปก็คือแมนยูยิงไม่ได้ ไอ้ลูกวินาทีสุดท้ายผมก็ว่ามันไม่ได้ห่างไกลวิธีการเซฟของวิคาริโอเท่าไหร่ยูโรป้าลีกปีนี้ก็เลยต้องกลายเป็นแมนยูที่พ่ายแพ้ไปผมไม่ล้อพวกเขาหรอกครับ ผมเห็นหน้านักบอลก็สงสารชิบหายแล้ว เอาเป็นว่าผมขอดีใจกับซงเฮงมินดีกว่าในฐานะของกัปตันเคป๊อปที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน แกกำลังจะโรยรา แกควรค่าแก่การรื่นเริงฮะ